เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำแนวทางการเล่นของ Doram หรือว่าแมวทั้ง สาม สายกันนะครับผมซึ่งประกอบไปด้วยสายกายภาพ สายเวทมนต์แล้วก็สาย support นะฮะอ่ะสำหรับใครที่เข้าดูครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับผมมาเลยครับผมก็หลังจาก patch สิบหกจุดหนึ่ง เข้ามานะครับผมมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะฮะที่สำคัญที่สุดใน patch สิบหกจุดหนึ่ง นะครับผมนั่นก็คืออาชีพแมวหรือว่าเผ่า Doram นั่นเองเข้ามาแล้วนะครับผมซึ่งในการเล่น Doram เนี่ยเมื่อเรากดสร้างตัวละครนะครับผมเราจะสามารถเลือกได้เลยว่าจะเล่นเป็นเผ่ามนุษย์นะฮะก็คือพวกโนวิดแล้วก็พวกคลาสสองคลาสสามต่างๆนะครับผมหรือว่าจะเลือกเป็นเผ่า Doram ก็คือเผ่าแมวได้ทันทีนะฮะ Doram เนี่ยก็จะมีอยู่หกตัวด้วยกันนะครับผมให้เราเลือกนะฮะว่าชอบสไตล์ไหนนะครับอ่าแล้ว Doram ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามีอาชีพเดียวนะครับผมคือ summoner นะฮะเรียกว่าเกิดเป็น summoner นะผมตายก็เป็น summoner นะฮะอาชีพเดียวตลอดกาลไม่ต้องมีเปลี่ยนอาชีพนะครับผมแล้วก็เลเวลสูงสุดของแมวอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า job สูงสุดอยู่ที่ห้าสิบนะครับผมเรามาดูสายการเล่นกันดีกว่านะครับผมก็ขอเริ่มต้นด้วยสายกายภาพก่อนละกันสายกายภาพเนี่ยเป็นสายที่เล่นได้ง่ายที่สุดนะครับผมเพราะว่า skill ค่อนข้างจะเรียกว่าไงเดี๋ยวเวลาไล่น้อยนะครับผมแล้วก็ damage ค่อนข้างรุนแรงเงื่อนไขจุกจิกเนี่ยค่อนข้างน้อยกว่าสายอื่นๆนะครับอ่าอย่างตัวนี้นะครับผมเป็น Doram เลเวลหนึ่งร้อยสี่นะครับผมเรียกว่าของบ้านๆนะฮะหาจาก monster ได้นะครับผม damage skill หากินนะครับผมอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน นะครับคือเลเวลมันน้อยมากนะครับผมแต่สามารถทำ damage ได้ค่อนข้างหนักหน่วงทีเดียวนะครับแล้วก็ อีก skill หนึ่งที่เอาไว้หากินเหมือนกันก็คือนี่ครับ Lunatic Carrot Beat นะครับผมเป็น skill หมู่นะฮะเริ่มด้วย status ของสายกายภาพก่อนละกันนะครับผมสายกายภาพเนี่ยเน้นหนักที่สองค่าครับผมคือ strength กับ Dex นะครับ ค่า strength คือเพิ่มความแรงนะฮะมันไม่เหมือนนักธนูนะครับผมนักธนูใส่ธนูแล้วอัพ Dex เพื่อเพิ่มความแรงใช่ไหมแต่แมวไม่ใช่ครับผมแมวใส่ strength นะครับผมเพื่อเพิ่มความแรงนะฮะ ดังนั้นอยากจะแรงใส่ strength ครับผมส่วนค่า Dex ทำไมต้องอัพเยอะนะครับผมเหตุผลสองข้อครับข้อหนึ่งค่า Dex ทำให้เราตี monster โดนเพราะ skill ของเราเป็น physical นะครับผมก็ต้องตี monster ให้โดนด้วยนะครับข้อที่สองคือประดับของแมวนะฮะไอ้ Plumpy Worm Charm เนี่ยนะครับผมมันจะเพิ่มความแรงของ skill Prickly Peck นะครับผมตามค่า Dex ดังนั้นเนี่ยการอัพ Dex ก็ช่วยเสริมความแรงเข้าไปอีกแต่ อัพ Dex เนี่ยจะมีผลก็ต่อเมื่อใส่ประดับเท่านั้นนะครับผมดังนั้นความแรงหลักๆจึงไปอยู่ที่ strength มากกว่าครับผม Dex เป็นตัวเสริมนะครับอ่า status นะครับผมที่แนะนำเลยก็คือ strength หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ Dex หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยแบ่งไปอัพ AGI กับ Vit ทีหลังนะครับเพราะว่าหลักๆเนี่ยแรกๆเราเอาแค่ one hit kill ให้ได้ก่อนนะครับเอามาเก็บเลเวล หลังจากนั้นค่อยไปอัพพวก Vit พวก AGI ให้มันมีชีวิตรอดมากขึ้นนะครับอ่า status ค่อนข้างอัพง่ายครับผมผมกด Dex คู่ strength มาเรื่อยๆเลยนะฮะต่อมาเรื่อง skill ครับผม skill ของสายกายภาพนะครับ หลักๆเนี่ยเราต้องอัพแถวบนให้หมดอยู่แล้วครับผมเป็นสกิลบังคับนะฮะก็อัพไปเลยครับผมแล้วสายกายภาพคือฝั่งขวาสุดนะครับผมไล่มาเลยครับอ่าเริ่มมาที่สกิลแรกนะครับ Piggy Peck เป็นสกิลหากินนะครับเป็น physical ระยะไกลนะครับผมสามารถใช้การ์ดเมนเบ็ดเพิ่มได้หรือว่าการ์ด Archer Skeleton ช่วยเพิ่มความแรงได้นะฮะและความสามารถพิเศษของสกิลนี้ครับผมคือเมื่อศัตรูเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดนะครับผม damage จะแรงขึ้น สอง เท่า และมีโอกาสไล่ double cast ครับผมก็คือไล่สกิลเนี้ยสองครั้งอัตโนมัติได้ด้วยนะครับเรียกว่าเป็นสกิลที่โคตรโกงนะฮะแต่ข้อเสียมันคือมันเป็นสกิลเป้าเดี่ยวนะฮะต่อมานะครับ Accrued Dash นะครับผมสกิลนี้จะเพิ่ม AGI ให้เรา สี่สิบ หน่วยนะครับเป็นระยะเวลา ร้อย วินาที และทำให้เรา ตีไกลแรงขึ้นด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับวิ่งเร็วเท่า AGI ก็เป็นสกิล sup อีกอันหนึ่งที่ดีมากครับผมใส่ให้เพื่อนได้ด้วยนะส่วน Scar of Taro นะครับผมอันนี้ช่างมันนะครับไม่ได้ได้ใช้นะผมเป็นการข่วนศัตรูนะฮะ อ่าแล้วก็ต่อมาคือ Lunatic Lunatic Carrot Beat นะครับผมเป็นสกิลเรียกแครอทออกมาจากฟากฟ้านะครับ อ่านี่ครับผม damage ค่อนข้างกว้างนะครับผมก็ประมาณ หมื่นหกพัน นะฮะสำหรับของตอนนี้อัพเต็มนะครับผมแล้วก็สกิลนี้ครับ Power of Life นะครับผม Power of Life เนี่ยมันเพิ่มฮิตเพิ่มฟรีเพิ่ม crit rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่ออัพสกิลในสาย Animal Skill เกิน ยี่สิบ point ขึ้นไปจะได้โจมตีไกลแรงขึ้น ยี่สิบ เปอร์ครับคือเรียกง่ายว่ามันบังคับสายเนี้ยนะครับผม ห้า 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 นะครับผมเพื่อให้ได้สกิลเนี้ยออกยิงไกล ยี่สิบ เปอร์นะครับดังนั้นยังไงเราก็ต้องอัพตรงนี้เต็มนะครับ ต่อมานะครับผมสกิลขั้น Advanced นะครับสกิลขั้น Advanced เนี่ยจะเริ่มอัพได้ตอนที่เลเวลหนึ่งร้อยนะครับพวกอันอื่นๆเนี่ยเก้าสิบเก้าก็อัพได้หมดแล้วใช่ไหมแต่พอร้อยปุ๊บจะอัพเส้นนี้ต่อได้นะครับผมแล้วก็เลื่อยลงมาจนถึงไอตัว Spirit of Life เลยนะครับผม ซึ่งสกิลฮิตเนี่ยก็คือเพิ่ม Perfect Dodge ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นระยะเวลาสามวินาทีนะฮะก็ทำให้เราหลบมอนได้ดีขึ้นมากนะครับ แบบนี้ครับผม Perfect Dodge บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือแบบพริ้วเลยอะหลบได้ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว Power of Rock เนี่ยมันจะทำให้เรียกว่าไงทำให้ศัตรูรอบรอบรอบตัวเนี่ยติด freeze ติด fear นะครับก็เอาไว้แบบฉุกละหุกนะฮะเอาไว้แบบกันตายนะครับ Spirit of Savage นะครับผมสกิลนี้เป็นสกิลโจมตีนะครับแต่ ถามว่าแรงไหมแรงแต่ cooldown นานมากครับผม ดูฮะ สองหมื่นสามพัน นะครับผมแต่ดูครับ cooldown โคตรนานนะฮะก็เลยเป็นสกิลที่ไม่ได้ใช้นะครับผม ส่วน Spirit of Life นะครับผมบอกเลยว่าสกิลนี้เป็นสกิลที่โกงที่สุดแล้วนะครับเพิ่มความสามารถของสกิลพวกที่มัน list รายชื่อนะผมพวก Piggy Peck แครอทอะไรพวกนี้นะครับผมเพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าตัวนะครับผมตาม Max เอช พี สมมุติเรา Max เอช พี เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่โดน damage เลยมาก่อนนะครับความแรงของสกิลที่พูดมาเมื่อกี้นะครับผมจะแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าแบบเอ้ยเราเลือดเลือดหรือครึ่งหลอดนะครับผมความแรงจะเพิ่มขึ้นแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะดังนั้นเมื่อเราอัพสกิลนี้นะผมเราพยายาม รักษาเลือดให้เต็มหลอดไว้นะครับจะทำให้ skill อื่นๆของเราแรงขึ้นอ่ะก็เรียกได้ว่าการอัพ skill ของสายกายภาพเนี่ยง่ายมากครับจริงๆทุกสายง่ายหมดนะฮะอัพแถวบนให้หมดภาคบังคับนะครับผมแล้วอัพของตัวเองนะผมอย่างสายกายภาพเนี่ยอัพทางขวานะครับผมไล่ลงมาจนล่างสุดเลยนะครับแล้วจะเหลือ point อีกหนึ่ง point นะครับผมตรงนี้ก็เลือกเอาว่าจะอัพตัว Soul Attack หรือว่าจะเอา Fresh Chimp นะครับ Fresh Chimp เนี่ยเป็นทักษะฟื้นเลือดนะครับผมส่วน Soul Attack เนี่ยจะทำให้การโจมตีของเราเนี่ยจากปกติตีใกล้ใช่ไหมจะกลายเป็นตีไกลสิบหกช่องนะผม แบบเนี่ยยืนตรงเนี้ยแล้วตีตรงนู้นได้เลยนะครับผมก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งต่อมาครับผมเรื่องของสวมใส่ของสายกายภาพนะครับสายกายภาพเนี่ยถ้าคนงบน้อยนะครับผมสามารถใส่เซตร้อยได้นะฮะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเซตร้อยที่มาจากกิจกรรมคอร์สฟ้านั่นแหละครับอ่ะแบบนี้นะครับผมแล้วก็ไปหา Doram Token เอาไว้แลกตัวประดับนะครับผมก็วิธีการแลกโทเค็นเนี่ยผมทำคลิปไว้แล้วนะสามารถไปย้อนดูได้เลยนะครับโดยประดับของ Plumpy Worm เนี่ยก็จะทำให้พิกกี้เพกนะครับผมลดไล่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่สองข้างลดไล่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือไล่หลอดนั่นเองและเพิ่มความแรงของพิกกี้เพกตามค่า Dex ด้วยนะครับอันนี้แหละที่ทำให้พิกกี้เพกมันแรงเวอร์ๆนะครับเดี๋ยวให้ดู damage ของเซตร้อยนะครับผมที่ใส่คอร์สฟ้าอย่างเดียวนะฮะนี่ครับ สามหมื่นห้าพัน นะครับผมอันนี้คือฟรีทั้งตัวเลยนะ โดนลงโดนแรมอะไรนี้ก็หาแลกในเกมได้นะครับ สามหมื่นห้าพัน นะครับ อ่าต่อมานะครับผมลองเปลี่ยนเป็นเซต Doram ธรรมดาบ้างนะครับ เป็นอันนี้ปึ๊บปึ๊บเออคือ Doram เนี่ยมีเซตของตัวเองนะฮะประกอบด้วยสามชิ้นก็คือเสื้อ ผ้าคลุมรองเท้านะครับใส่ครบชุดเนี่ยเป็นพวกเพิ่ม stat นะครับผมแล้วก็ลด fix cast time ไล่ไม่โดนขัดนะฮะ อ่าเดี๋ยวดู damage นะผมอันนี้เป็น บวกสิบ Firefox Model นะครับผมเป็นอาวุธเลเวลร้อยที่ drop จาก monster นะครับมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมดีสุดคือบวกสิบครับผมรองลงมาคือบวกเจ็ดนะฮะคือบวกสิบเนี่ยจะทำให้พวก Attack กับ M Attack เนี่ยสูงขึ้นเยอะมากๆนะฮะ คือเรียกว่าตอนนี้นี่ Attack หนึ่งร้อยห้าสิบบวกสี่ร้อยห้าสิบห้าเลยนะครับคือแรงจัดๆเลยนะฮะ ดู damage ของมันนะครับพิกกี้เพกนะฮะ สี่หมื่นสองพัน นะครับเห็นปะแรงกว่าเมื่อกี้หมื่นหนึ่งนะครับผมแต่ก็แน่นอนว่าความแรงทุกอย่างเนี่ยมาจากตัวอาวุธที่บวกสิบนะครับถ้าใครมีงบสามารถเอานี้มาใช้ได้นะครับมันแรงกว่าอาวุธเลเวลร้อยนะฮะส่วนการ์ดนะครับผมอาชีพนี้เป็นการโจมตีระยะไกลดังนั้นใส่การ์ด Archer Skeleton ได้นะครับส่วนอื่นๆก็ใส่เพิ่ม attack ใส่อะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลยนะครับอ่านอกจากประดับ Plumpy Charm แล้วนะครับผมมันยังมีประดับอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็คือนี่ครับ combo หญ้าเพิ่ม Perfect Dodge ห้านะครับผมแล้วก็ Rabbit Ro Rabbit Charm นะครับจะทำให้ Lunatic Carrot Beat แรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เอาไว้เวลาลากนะครับ ดูฮะ ปาบเข้าไปครับผม damage อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับคือแรงแรงน้องๆ Ranger เลยนะครับ นี่ฮะ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมสำหรับการใส่ combo set ประดับคู่นี้นะฮะ แต่แน่นอนข้อเสียของ Lunatic Carrot Beat คือ cooldown มันค่อนข้างนานนะครับ หลายวิอยู่อะประมาณ สามสี่ วิได้นะครับ มันจะไม่ต่อเนื่องเท่า Piggy Peck นะครับ ดังนั้นเราอาจต้องใช้ท่าในการแบบสลับเครื่องประดับเอานะครับ ตีทีละตัวใช้ Piggy Peck ถ้าใช้สกิลหมู่ก็กลับมาใช้ตัว Lunatic Carrot Beat นะฮะอ่ะจะเห็นว่าสายกายภาพมันเล่นง่ายใช่ไหมครับผม เพราะมันง่ายที่สุดใน สาม สายแล้วอะสกิลก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับผมเงื่อนไขจุกจิกอะไรก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะ ก็เป็นสายที่อยากให้ผู้เล่นใหม่ที่อยากลอง Doram อะไรเงี้ยได้สัมผัสสายนี้ครับผมเพราะว่ามันเล่นง่ายที่สุดแล้วนะฮะต่อมาครับผมสายเวทนะฮะ สายเวทเนี่ยแนวทางการอัพสกิลเนี่ยก็คือเส้นตรงกลางนะครับ เส้นตรงกลางทั้งหมดเลยนะครับก็ point จะเหลือหนึ่ง point เท่ากันเนี่ยก็เอาไว้อัพเอ่ออะไรก็ได้นะฮะสกิลหากินของสายเวทนะครับผมก็คือ Silver Wine Stem Spear นะครับอันนี้เป็นสกิลเป้าเดี่ยวนะครับแต่ละเลเวลเนี่ยจะเป็นคนละธาตุกันนะครับอย่างเลเวลหนึ่งเป็นธาตุดิน สอง เป็นไฟ สาม เป็นน้ำ สี่ เป็นลม แล้วก็ธาตุที่ ห้า เป็นวิญญาณนะฮะดังนั้นเงื่อนไขของการใช้สกิลนี้คือเราต้องรู้ธาตุของ monster ด้วยนะครับผมว่ามอนที่เรายิงธาตุอะไรไม่งั้นถ้ามันธาตุตรงกันเนี่ย damage มันจะเบาลงเยอะมากนะฮะต่อมาครับผม Silver Wine Twist Root นะครับผมเป็นสกิล หยุดการเคลื่อนไหวของฝั่งตรงข้ามนะครับแต่ไม่สามารถใช้กับบอสได้นะครับผมก็เอาไว้หยุดพวกมอนต่างๆนะฮะ ต่อมาสกิลที่สามครับผม Catnip Meteor นะครับอันนี้คือสกิลหมู่ของฝั่งเวทนะครับความแรงอยู่ที่ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไร้ธาตุนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผม Catnip Meteor เนี่ยค่อนข้างไล่นานนะฮะเพราะว่ามี Fixed Cast Time สามวิ Variable Cast Time อีกสี่วินะครับผมคือสกิลมันไล่เต็มเนี่ยเจ็ดวินะครับดังนั้นเนี่ยเป็นสกิลหมู่ที่ไล่ค่อนข้างนานมากแล้วก็ delay ค่อนข้างนานเช่นกันนะครับผมก็เอ่อนั่นแหละฮะ อย่างที่บอกไปว่าสายเวทมันค่อนข้างเล่นยากนะครับแล้วก็ Catnip Powdering นะครับ Catnip Powdering เนี่ยก็จะลด Attack กับ M Attack ของฝั่งตรงข้ามนะครับ Power of Land นะครับผมก็ Int เพิ่มขึ้น ยี่สิบ นะครับผมและเมื่อลงสายนี้ครบ ยี่สิบ point นะผมเหมือนกับสายกายภาพนี่แหละจะเพิ่ม M Attack อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เพิ่มความแรงของ ของสายเวทเข้าไปอีกนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับผมพวกสกิล Advanced นะฮะ ก็จะมี Shattering นะครับผมเพิ่ม M Attack กับ Attack หนึ่งร้อย แล้วก็จะมีเหมียวเหมียวนะฮะเพิ่ม Movement Speed แล้วก็ M Attack อีกนะฮะ คือแบบเรียกว่าปั๊ม M Attack กันง่ายเลยอะสายนี้นะครับส่วนเหรียญการ์ดเนี่ยจะเอาไว้ลด Def กับ M Def ของฝั่งตรงข้ามนะครับผมแล้วก็สกิล Spirit of Land นะฮะมันจะได้คุณสมบัติตามนี้ผมก็คือเมื่อใช้ Silver Wine Stem Spear นะผมเราจะเดินเร็วขึ้น สาม วินะครับเมื่อใช้สกิลจับล็อกฝั่งตรงข้ามนะครับจะทำให้ M Attack เพิ่มขึ้น สาม วิ แล้วก็เมื่อใช้ Catnip Powdering นะครับจะทำให้ Perfect Dodge เพิ่มขึ้น สาม วิ เมื่อใช้ Catnip Meteor นะครับเมื่อเราถูกโจมตีกายภาพ ด้วยระยะไกลหรือว่าเวทมนต์นะผมเราจะมีโอกาสไล่ Auto Spell Silver Wine Stem Spear ออกไปอัตโนมัตินะครับก็เรียกว่าเป็นกลไกป้องกันตัวตอนที่ไล่ Catnip Meteor นั่นเองนะฮะ ส่วนเหรียญการ์ดก็ เมื่อใช้ก็จะ M Attack เพิ่มขึ้น สาม วินาทีนะผมสายกายภาพมันคือเพิ่มความแรงใช่ไหมแต่ Spirit of Land ของสายเวทเนี่ยมันเหมือนเน้นเอาชีวิตรอดมากกว่านะครับต่อมาเรื่อง status นะครับผม status เนี่ยก็เหมือนสายเวทครับผม Int Dex เลยฮะ Int หนึ่งร้อยยี่สิบ Dex หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมส่วน AGI กับ Vit ก็เหมือนเหมือนกันแต่เอาไว้ลงทีหลังก็ได้นะฮะโดยหลักการคร่าวๆเนี่ยคล้ายๆกับสาย Strength นั่นแหละก็ Int Dex คู่กันมาเรื่อยๆนะครับผมเน้นพยายามทำลดไล่ให้ได้นะฮะเพราะสกิลของฝั่งเวทเนี่ยไล่ค่อนข้างนานนะครับ ของสวมใส่เนี่ยแนะนำให้เป็นพวกเซตแมวนะครับผมทั้ง สาม ชิ้นนะครับ เพราะว่าเซตแมวถ้าใส่ครบเซตมันจะไล่โดยไม่โดนขัด แล้วก็ลด fix cast time เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ยิ่งตีบวกยิ่งลดนะฮะ ก็ปกติเนี่ยใส่ครบเซตลด สิบห้า ใช่ไหม และรวมผลรวมของการตีบวกอีกนะครับผมสมมุติเราบวก เก้า อย่างเงี้ย บวก เก้า สาม ชิ้นก็กลายเป็น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ บวกกับอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับผมก็รวมเป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็ลด เหมือนลด fix cast time ไปได้แล้วครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ช่วยทำให้เวทต่างๆเนี่ยออกเร็วขึ้นนะฮะ ส่วนเครื่องประดับนะครับผมสายเวทเองก็มีเครื่องประดับของสายเวทนะครับผมก็คือ Twin Shining Branch นะฮะ มันจะทำให้ตัว Cindervine Stem Spear เนี่ยแรงขึ้นตาม INT นะครับ คล้ายๆกับอารมณ์เหมือนประดับสายกายภาพนั่นแหละนะครับ อันนั้นแรงขึ้นตาม DEX ใช่ไหม อันนี้แรงขึ้นตาม INT นะครับ แล้วก็ลด Variable Cast Time ก็คือลดไล่ของสกิล Stem Spear ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใส่ตรงข้ามก็ไล่ Stem Spear ไร้หลอดนะครับ อ่า แล้วก็ส่วนประดับนะครับผมก็จะมีประดับคู่ของทำให้ Catnip Meteor แรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นกันนะครับ ก็จะเป็น Basic Leaf Charm นะครับผม แล้วก็ Charming Card Necklace นะฮะ ก็เป็น สอง อันที่ทำให้ Catnip Meteor แรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนอาวุธนะครับผม สายเวทเองก็มีอาวุธของสายเวทนะครับผมก็จะเป็น Foxtail อีกอันหนึ่งนะฮะ ที่เป็นของสายเวทเลย M Attack เพิ่มขึ้นค่อนข้างสูงนะฮะ ก็เช่นกันนะผมก็คือบวกเจ็ดจะได้ค่อนข้างดี ส่วนบวกสิบเนี่ยดีที่สุดของอาวุธอยู่แล้วนะครับ ต่อมาครับผมสายที่ สาม สาย support นะครับผมเป็นสายที่น่าจะเล่นยากที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าแทบไม่มีสกิลทำ damage เลยนะผมมีแต่สกิล support ล้วนๆนะฮะ มาดูสกิลของมันได้ครับผมสาย support เนี่ยเป็นสกิลฝั่งซ้ายสุดนะครับ สกิลแรก Fresh Shrimp นะครับผมจะ regen ฟื้นฟูเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับคล้ายๆกับ Renovatio นะฮะก็ยิ่งอัพเยอะก็ยิ่งรีได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับส่วน Blood of Shrimp นะครับผมมันคล้ายๆท่า heal แต่เป็น heal ที่เพิ่ม Attack กับ M Attack ด้วยนะฮะก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกไปว่ามันคือ support นะครับ ส่วนทูน่า Tuna Belly นะครับผมเป็นสกิลที่ฟื้นฟูเลือดของเป้าหมายเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับฟื้นแบบโหดมากเลยนะเลเวลห้าเนี่ยฟื้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะข้อเสียมันคือ cooldown ค่อนข้างนานนะครับแต่มันฟื้นได้โหดมากคือแบบโอ้โหเลือดเป็นแสนเนี่ยแต่ฟื้นขึ้นมาได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะผมโหดกว่าพระอีกนะฮะ นั่นแหละครับข้อดีของสาย support นะครับผมเถื่อนมาก อ่าแล้วก็สกิล Tuna Party นะครับ Tuna Party เนี่ยคล้ายๆกับไคลี่ของ Priest นะครับผมแต่เป็นไคลี่ที่อิงจากเลือดของคนไล่นะครับสมมติคนไล่เป็นแมวเลือดสักแสนหนึ่งอย่างเงี้ย damage เกราะของมันเนี่ยก็จะป้องกัน damage ได้ ห้าหมื่น นะครับผมดังนั้นสาย support จะอัพ VIT ค่อนข้างเยอะเพื่อให้ Max เอช พี สูงๆครับผมตัว Power of Sea นะครับผมสกิลนี้จะทำให้ Max เอช พี กับ เอช พี เพิ่มขึ้นและเพิ่มอัตราการ heal เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเมื่ออัพทางสายนี้ครบ ยี่สิบ point นะผมก็จะได้ Max เอช พี เพิ่มขึ้นอีกนะครับผมแล้วก็ heal แรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็เกิดมาเพื่อ support จริงๆสายนี้ damage ไม่มีนะครับ heal ล้วนๆดูดพืชล้วนๆนะฮะต่อมาครับผม Grooming นะครับผม Grooming เนี่ยเป็นสกิลรักษา อาการผิดปกติต่างๆนะครับผมซึ่งรักษาได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ มีทั้ง stun freezing นะครับผม sleep silence อะไรพวกนี้ก็รักษาได้หมดนะครับ แล้วก็เมื่อรักษาเนี่ยฟรีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมเลเวลห้าเนี่ยเพิ่มขึ้น เจ็ด วินะฮะ ต่อมาสกิล Peeling นะครับผมก็คือรักษาทุกคนในปาร์ตี้นะครับ คืออันอันบนเนี่ยเป็นสกิลเดี่ยวใช่ไหมอันนี้สกิลยกตี้เลยนะครับผมก็รักษากันทั้งตี้ทีเดียวนะครับ ต่อมา Tasty Shrimp นะครับผมเป็นสกิลที่มอบ Fresh Shrimp ให้ทุกคนในปาร์ตี้นะครับก็ regen เพิ่มขึ้นแล้วก็ regen เอช พี เพิ่มขึ้นด้วยนะฮะแมว sup นี่มันแมว sup จริงๆนะผมไม่มีสกิลโจมตีเลยนะครับแล้วก็ตัว Spirit of Sea นะครับอ่า Fresh Shrimp จะเพิ่ม damage จากเดิมขึ้น สอง เท่านะครับส่วน Blood of Shrimp เนี่ยเพิ่ม Attack กับ Attack เพิ่มขึ้นนะครับ Tuna Belly ลด cooldown ห้าวิ Tuna Party พลังป้องกันจาก Max เอช พี เนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ส่วน Tasty Shrimp Party นะครับผมจะเพิ่มการฟื้นฟู เอช พี ของตัวเองและก็คนในตี้นะฮะเรื่องของสวมใส่นะครับผมจริงๆจะใส่เซตแมวก็ได้นะครับเพราะมันเพิ่ม เอช พี ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ใส่ทั้งเซตเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาแล้ว สองพันห้าร้อย นะฮะช่วยเพิ่ม damage ของ Tuna Party ได้ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็มีพวก regen มีอะไรพวกนี้อีกนะครับเพิ่ม Perfect Dodge ด้วยนะผมจะทำให้ถึกขึ้นนะครับส่วนอาวุธเนี่ยจริงๆไปใช้อาวุธของพวกสายเวทก็ได้นะเพราะว่าจะได้เอา M Attack สูงๆครับผมส่วนของอื่นเนี่ยก็เน้นของเพิ่ม Max เอช พี นะครับเพราะหลักๆสกิลที่เราใช้จริงๆก็คือ Tuna Party ครับผมเป็นเคหมู่ที่อิงตามเลือดของผู้ไล่นะครับดังนั้นเนี่ยเรายิ่งเลือดเยอะเกราะยิ่งหนานะครับผมส่วน status นะครับผม status ของสาย support เนี่ยจะอัพเป็น Vit กับ Dex นะครับผม Dex เนี่ยเอาไว้ลดไล่ต่างๆครับผมส่วน Vit เนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าเพิ่ม Max เอช พี ล้วนๆเลยนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยจะเอาไปอัพอะไรเพิ่มก็ได้ผมอัพ AGI เพิ่มเพิ่มเพิ่มความพิ้วขึ้นมานิดหน่อยก็ได้นะฮะหรือว่าจะอัพ Strength เพื่อแบกยาแบกอะไรเพิ่มก็ได้นะครับคือสาย support มันไม่ได้เก็บเองอยู่แล้วไงดูล้วนๆนะครับอ๋อแล้วก็สาย support มีประดับเทพของตัวเองนะผมก็คือ Fresh Tuna นะครับผมจะลด cooldown ของ Tuna Party ห้าวิ ใส่สองอันเนี่ยลดสิบวินะครับผมสามารถเรียกเกาะ Tuna Party ขึ้นมาซ้อนสองชั้นได้เลยนะครับค่อนข้างโหดนะฮะดังนั้นก็เป็นเครื่องประดับที่ค่อนข้างโอเคมากเลยนะครับเอาละครับเห็นไปแล้วนะครับผมสำหรับสามสายของแมวนะครับก็บอกได้เลยว่าง่ายสุดคือกายภาพครับผมรองลงมาคือเวทสายที่กำหมัดที่สุดคือสาย support นะครับผมเพราะว่ามันไม่มีสกิลอะไรที่จะเก็บเลเวลเองได้เลยนะฮะดังนั้นใครที่อยากลองเล่นผมแนะนำให้ลองเล่นสายกายภาพดีกว่านะครับเพราะว่ามันเล่นง่ายกว่าแล้วก็ damage นี่ค่อนข้างแรงแบบไม่ต้องไล่นะฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ